รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่เราจะเข้าโป่งกัน แล้วตรงนี้ที่เราจะเข้าไปนี่คือโป่งอะไรคะพี่โน้ต
อันนี้ใช่ไหมครับน้องบี อันนี้เรียกว่าโป่งหินครับ เดี๋ยววันนี้เราลองเข้าไปนั่งดูเผื่อว่าจะเจอตัวอะไร บีรู้ไหมครับว่าทำไมโป่งเนี่ยมันถึงมีความสำคัญ
ยังไงคะพี่โน้ต
สัตว์กินพืชเนี่ยด้วยความที่เขากินพืชใช่ไหมกินหญ้ากินเปลือกไม้กินลูกไม้ มันจะมีสารอาหารบางอย่างเนี่ยที่เขาไม่ได้ เขาก็ต้องกินแร่ธาตุที่มันขาดหายไปเนี่ยผ่านทางดินทางน้ำที่มีแร่ธาตุก็คือจากโป่งนั่นแหละ
อืม
กระทิงวัวแดง ช้าง หรือแม้กระทั่งเก้งกวาง เขาก็ต้องมาอาศัยโป่งเนี่ยในการเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มอาหารให้เขา
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าสัตว์ผู้ล่า เช่นเสือโคร่ง เสือดาว เสือดำ เขาก็จะมาอาศัยพื้นที่โป่งเนี่ยในการซุ่มจับเหยื่อของเขา ก็คือพวกสัตว์กินพืชต่างๆ รวมทั้งนกด้วยนะครับ นกก็ นกด้วยด้วยความที่เขาต้องกินน้ำ บางทีเนี่ยถ้าอากาศร้อนมากๆเขาก็ต้องมาเล่นน้ำ ในช่วงหน้าแล้งที่พื้นที่ตรงอื่นมันไม่มีน้ำเหลือเนี่ยไอ้โป่งน้ำที่มันยังมีน้ำเหลือเนี่ยก็จะเป็นที่ที่นกเนี่ยเข้ามาเล่นน้ำมาดื่มน้ำได้ แล้วข้อดีสำหรับ คนที่ชอบถ่ายภาพสัตว์ป่าหรือว่าคนที่ชอบศึกษาธรรมชาติเนี่ยคือโป่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ อย่างในห้วยขาแข้งเนี่ยเขาก็จะมีบังไพรถาวรให้แล้วเป็นที่ที่สัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะ คือไม่ตื่นแล้วเพราะบังไพรเนี่ยเขาสร้างถาวรไว้
ค่ะ
เราก็จะมีโอกาสได้นั่งซุ่มได้ดูพฤติกรรมเขานานๆซึ่งถ้าเกิดเราไปเจออย่างที่บีเจอเมื่อวันก่อนใช่ไหมเราเดินไปเจอกวางอย่างเงี้ยพอเขาได้กลิ่นรถสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะวิ่งหนีไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีโอกาสศึกษาเขาแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในโป่งที่มันมีบังไพรถาวรเราก็จะเห็นพฤติกรรมอย่างวัวแดงเนี่ยเวลาเขาอยู่รวมฝูงเป็นยังไงเวลาที่เขานอนเคี้ยวเอื้องเป็นยังไงนกเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นพฤติกรรมที่เขามาดื่มน้ำมาพักคอน ที่โป่งยาวอ่ะพี่สังเกตพฤติกรรมอย่างหนึ่งแล้วคือมันเป็นช่วงเย็นเหยี่ยวต่างสีที่เขาขึ้นไปเกาะอยู่บนคอนอย่างเงี้ยเขาทำท่าเหมือนจะสำรอกอะไรออกมาตามเวลาปกติเนี่ยเราแทบไม่ได้เห็นจากนกเพราะว่าเราเกาะปุ๊บเขาเห็นเราเขาก็บินหนีไปอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ศึกษาเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างโป่งหินอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบางไผ่ถาวรแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหินแล้วก็มีน้ำ เป็นน้ำที่มีแร่ธาตุออกมาสัตว์เขาก็จะมากินเราก็จะมีโอกาสเจอเขาพอสมควร
แล้วบริเวณนี้ยังมีโป่งอะไรอีกบ้างไหมคะ
อย่างที่เขาบันไดเนี่ยก็จะมีโป่งหินโป่งยาวโป่งตูมแล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปข้างในลึกๆก็จะมีโป่งหญ้าครับมันก็จะมีคือเป็นแหล่งพื้นที่หากินสำคัญของสัตว์ป่าแหละ ความสำคัญจริงๆของพื้นที่อย่างห้วยขาแข้งอย่างตรงเขาบันไดเนี่ยที่พี่คิดว่าสำคัญคือว่า มันเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกอะไรเป็นป่าเต็งรังเป็นป่าที่ ไม่ได้เป็นลักษณะสูงชันมากอะคือปกติเนี่ยถ้าเป็นป่าที่เป็นภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกันเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือเป็นที่พื้นที่สาธารณะได้แต่ว่าพื้นที่ที่เป็นป่าที่ราบต่ำหรือป่าที่มันอยู่เป็นที่ลุ่มอย่างเงี้ยโดยปกติมนุษย์เราก็จะเข้าไป
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเป็นทุ่งเกษตรกรรมเป็นโรงงานเป็นที่พักเป็นเขาเรียกอะไรแหล่งชุมชนไปหมดแล้วแต่ว่าที่ห้วยขาแข้งเนี่ยมันจะเป็นป่าที่ค่อนข้างราบเรียบอยู่ซึ่งป่าลักษณะนี้ในเมืองไทยเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วที่สำคัญก็คือสัตว์ป่าเองเนี่ยมันก็ชอบเดินในพื้นที่ราบๆอย่างเงี้ยพื้นที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์มีหญ้ามีอะไรมีน้ำมีโป่งให้เขาได้ใช้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันถือว่าเป็น เป็นจุดที่เป็นหัวใจของของระบบนิเวศที่สำคัญครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่โป่งหินกันเลยใช่ไหมคะวันนี้
ได้ได้เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเจอสัตว์อะไรบ้าง
แต่อย่างเงี้ย เขาเรียกป่าเต็งรังก็จะเป็นป่าที่แบบต้นไม้ที่ขึ้นบริเวณที่มันค่อนข้างจะแห้งแล้งอย่างตรงเนี้ยมันเป็นสันเขาใช่ไหม เวลาฝนตกน้ำก็ไหลลงลำห้วยไปหมด ไอ้ป่าที่อยู่ริมลำห้วยเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื้นมากกว่ามันก็จะกลายเป็นพวกป่าเบญจพรรณพวกไม้ ไม้เบิกนำพวกไผ่แล้วก็มีพวกยางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกัน แต่จริงๆมันก็อย่างอย่างในห้วยขาแข้งอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่ได้หรอกว่า เป็นป่าอะไรเพราะว่ามีหลายแบบผสมผสมกันอย่างป่าเต็งรังเนี่ยนกที่พบมันก็จะเป็นพวกนกหัวขวาน นกหัวขวานเนี่ยเจอในป่าเต็งรังเยอะ
สนับสนุนรายการโดย
รอบนี้ก็เจอซากวันวันที่แปดแล้วก็ เราก็ได้เข้าไปดูเก็บข้อมูลเช็คดูว่าเป็นเป็นซาก ถูกจากการล่าของพรานหรือการล่าของสัตว์ผู้ล่าอย่างเสือโคร่ง เราก็ได้เข้าไปตรวจสอบก็ไปสรุปแล้วคือ รอยเสือครับรอยเสือโคร่งมาล่าทิ้งไว้ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลคือวัดรอบเขา วงเขารอบตัวเก็บ ประมาณน้ำหนักดูว่าประมาณน้ำหนักเท่าไรแล้วก็ เก็บข้อมูลเบื้องต้นครับแล้วก็ทำรายงานส่ง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใกล้กับบริเวณที่มีซากของกระทิงอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่อาจทราบได้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนลงมากินเหยื่อบ้างนะคะ ก็ต้องรอให้พี่เล็กกับทีมงานมานั่งเฝ้าดูค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรร่องรอยเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพี่สมชาย กลิ่นไม่ต้องพูดถึงเลย พี่สมชายตะกี้ซากตอนเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยมีอะไรเข้ามาใช้ไหมเมื่อคืนดูแล้ว
เมื่อเมื่อคืนไม่มีรอยครับ แต่เมื่อคืนก่อนเนี่ยมี ครับแต่เมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเข้ามา
อืม ครับงั้นดูจากเหลี่ยมแล้วเราควรจะอยู่ไหมเนี่ยหรือจะไปโป่งดีกว่า
ก็ก็ต้องลองดูก่อนครับ
อีกสักนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ถ่ายอย่างอื่นกันต่อ
เผื่อจะเป็นอย่างอื่นเข้ามาใช้
อืม
หมูพวกหมูพวกนี่ครับมันอาจจะมากิน
ครับครับ
ทำไมถึงชื่อโป่งหินล่ะคะ
โป่งหินใช่ไหมง่ายๆเลยเพราะว่า <laughs> มันมีหินเยอะ คือชื่อโป่งในห้วยขาแข้งหรือว่าที่อื่นก็ตามครับ
ค่ะ
คนก็จะตั้งง่ายๆเช่นโป่งหินก็มีหินเยอะ โป่งยาวเนี่ยเพราะรูปลักษณะมันยาวเป็นทางน้ำไหลยาวลงมา
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเป็นโป่งหญ้าที่อยู่ข้างในลึกหน่อยเนี่ยก็เพราะว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยมันเป็น มันเป็นคล้ายๆสนามหญ้ามีหญ้าขึ้นสีเขียว ก็เลยโป่งหญ้าหรือว่าถ้าโป่งพุน้ำร้อนก็เพราะว่ามันมีน้ำพุ่งออกมาเป็นน้ำร้อนก็ชื่อก็จะ
ค่ะ
ก็จะเรียบง่ายตามความหมายตามลักษณะที่มันปรากฏอยู่ ที่สุดอะเสือโคร่ง ไม่รู้จะเล่ายังไงอะคือไม่ได้เจอเสือโคร่ง ตัวเป็นๆมา น่าจะห้าหกปีแล้วอะ แล้วตะกี้ผมยังนั่งนึกอยู่เลยว่าเออผม มาถ่ายภาพที่ห้วยขาแข้งสิบปีพอดี ไม่คิดว่าสิบปีจะได้แบบของขวัญชิ้นใหญ่จากธรรมชาติคือตั้งแต่ช่วงบ่ายอะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกอากาศร้อนอบอ้าวมากหลับๆตื่นๆหลายรอบอะจนสุดท้าย สามโมงแล้วก็คิดว่าจะกินขนม สักทีหนึ่งช่วงเบรกอะไรเงี้ยระหว่าง ส่งไปให้เต้ยเสร็จเอาของตัวเองมาเปิด แครกกำลังเคี้ยวเคี้ยวอยู่ มองขึ้นไปแบบกลางโป่งเห็น สีส้มตัดกับสีขาวแล้วก็สีดำมาเป็นลายพาดกลอนอยู่แล้วแบบโอ้โห มือสั่นนะ นี่คือ ผู้ล่าอันดับหนึ่งของป่าแห่งนี้แล้วแบบ เขาให้เวลากับเราเยอะมากเขายืนอยู่ มองแล้วเขาก็เดิน ไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ จนแบบมั่นใจว่าไม่มีอะไรผิดสังเกตเขาก็เดินลงมาถึงข้างล่างอ่ะมาเช็คกลิ่นที่เขาเคยสเปรย์ไว้ผมคิดว่าเนี่ยคือ คืออาณาเขตประจำของเสือโคร่งตัวนี้ครับ แล้วเขาก็เดินหลุดเฟรมออกไป คือ มือสั่นอ่ะพูดเลยภาพนิ่งถ่ายได้แต่วิดีโอเนี่ย กระตุกตลอด ก็ สุดยอดอะดีใจมากดีใจมากดีใจกับ เต้ยด้วยแล้วก็แบบโหได้ได้ฟุตดีเยอะมาก มหัศจรรย์
จากที่เรามาอยู่กันในป่าแล้วก็ทำภารกิจถึงห้าวันแล้วนะคะ พี่โน้ตคะผืนป่าห้วยขาแข้งเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงชะนีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ สัตว์ต่างๆ ที่อยู่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้เครดิตก็คือผู้พิทักษ์ป่า เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนที่ใช้สองเท้าเนี่ยเดินตรวจตราป่า ปกป้องทรัพยากรให้เราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชมมากๆ ขณะเดียวกันก็ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนโยบายต่างๆจากกรมเนี่ยก็มีส่วนในการสนับสนุนพิทักษ์ป่า แล้วที่พี่คิดว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าคนทุกคน ที่อยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยอย่างอย่างน้องบีเองอย่างพี่เองหรือใครก็ตามที่อยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ภาคเหนือภาคใต้อยู่กรุงเทพอยู่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของป่าผืนนี้ด้วยกันเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
งานอนุรักษ์มันถึงจะสมบูรณ์ได้แค่นี้ครับ
ค่ะ ก็คือเราทุกคนนะคะควรที่จะร่วมมือกันแล้วก็อนุรักษ์ป่าแล้วก็ธรรมชาติของบ้านเราให้ดีที่สุดนะคะ
สนับสนุนรายการโดย
การเข้ามาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งในครั้งนี้ค่ะภารกิจของพี่โน้ตเป็นยังไงบ้างคะ
น้องวีก็น่าจะทราบครับจบครบสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คงไม่สามารถที่จะขออะไรได้มากกว่านี้อีกแล้วการที่ได้เห็นเสือโคร่งตัวเป็นๆในธรรมชาติในระยะที่เขาให้โอกาสกับเราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดเนี่ยไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่จะพบเจอได้ในชีวิตนะครับคงเป็นประสบการณ์ที่จะ
ค่ะ
เก็บไว้ตลอดไปสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้พบเจอเสือโคร่งเนี่ยก็คือหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าป่าอนุรักษ์ผืนนี้ป่าห้วยขาแข้งอย่างเงี้ยหลายฝ่ายได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานกันอย่างเข้มแข็งจนสัตว์ป่ามันกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ได้
ค่ะ
มันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากครับอย่างที่พี่เคยบอกว่าเสือโคร่งเนี่ยมันเป็นเขาเรียก umbrella species คือถ้าเป็นสัตว์ที่เรารักษามันได้แล้วเราก็จะรักษาสัตว์อื่นที่อยู่ในระบบนิเวศได้ด้วยเช่นกันครับมันน่าภาคภูมิใจจริงๆในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ไม่มีป่าไหนที่มีประชากรเสือโคร่งเข้มแข็ง แล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เท่ากับห้วยขาแข้งอีกแล้ว สิ่งที่คุณสืบทำไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา สิ่งที่ท่านเสียสละไปเนี่ยทุกวันนี้มันส่งผลแล้วว่างานที่ท่านต้องการให้มันสำเร็จเนี่ยมันก็สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วอย่างยอดเยี่ยม เสือแล้วก็ป่าห้วยขาแข้งเนี่ย สง่างามสมเป็นมรดกโลก
ช่วง On the Road สัปดาห์นี้นะคะ บีก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เพื่อจะนำทุกท่านไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ในการรังสรรค์เรื่องราวอันแสนงดงาม ทั้งป่าโบราณในโถงถ้ำขนาดใหญ่ และกิ้งกือมังกรสีชมพูค่ะ ที่เป็นสัตว์ตัวเล็กสี shocking pink ที่ได้รับการตั้งชื่อให้เป็นชนิดใหม่ของโลกเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมก็คงทราบกันแล้ว ว่าบีจะพาไปยังเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุน หรือที่รู้จักกันว่าหุบป่าตาดค่ะ สำหรับหุบป่าตาดนะคะ ก็เป็นภูเขาหินปูนลูกใหญ่ มองจากภายนอกก็เหมือนภูเขาปกติ แต่ความลับของธรรมชาตินั้นซ่อนอยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวบีจะขอนำทุกท่านเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ จากประตูทางเข้าขึ้นบันไดไปนิดเดียวนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่โพรงถ้ำ แสงสว่างนั้นก็เริ่มหายไป บีจึงนำไฟฉายส่องไปตามทางเดินค่ะ พอส่องไปทางด้านบนก็มีค้างคาวตัวเล็กๆเกาะขยับขยับกันอยู่ค่ะ พอเดินมาได้สักครู่เราก็โผล่มาอีกด้านของโพรงถ้ำและสิ่งที่บีเห็นนะคะคุณผู้ชม บีรู้สึก Amazing มาก ข้างในเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยละค่ะ มีต้นเต๋าใหญ่ๆขึ้นปกคลุม เหมือนป่าโบราณในหนังจูราสสิกเลยละค่ะ พอเดินลงไปด้านล่างนะคะ ก็ได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับความหมายของธรรมชาติ ซึ่งพี่สุชาตินะคะ ก็บอกกับพวกเราว่า
สำหรับภูป่าตาดเนี่ยเดิมทีเป็นถ้ำเสร็จแล้วหลังคาถ้ำยุบตัวลงมาจนเกิดเป็นบ่อหลุมยุบกลางภูเขาเนี่ยทางกรมทรัพยากรธรณีได้ เรียกลักษณะนี้ว่าคือหลุมยุบโบราณนะครับแล้วมีต้นตาดเนี่ยขึ้นเต็มเลยด้านในจึงเป็นที่มาของชื่อที่เราเรียกตามชื่อพื้นบ้านว่าหุบป่าตาด
พอเดินเข้าไปด้านในยิ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยดูแปลกตาและมหัศจรรย์มาก บรรยากาศในนี้เย็นสบายไม่อึดอัดหรืออบอ้าวเลยค่ะ และนี่ก็เป็นความมหัศจรรย์ของหุบป่าตาดจริงๆเลยค่ะ และมีอีกอย่างที่เราต้องหาให้เจอ บีบอกเลยว่าอยากเห็นมากเลยล่ะค่ะเพราะเป็นสัตว์เลื้อยคลานสีชมพูที่เป็นสัตว์ชนิดใหม่ของเมืองไทยเลยนะคะ จากข้อมูลบอกว่าสัตว์ชนิดนี้ได้รับการค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และทำการศึกษาทางวิชาการ จนได้ชื่อว่ากิ้งกือมังกรสีชมพูค่ะ พวกน้องๆเขาชอบแอบอยู่ตามที่ชื้น ตามกอต้นตาวหรือต้นตาด ซึ่งเป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้ค่ะ ความสวยงามและความมหัศจรรย์ของหุบป่าตาดทำให้บีทึ่งมากเลยค่ะ และเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากตามรอยบีมาแน่นอน ซึ่งใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ การทำงานในป่าหรือว่าการเป็นช่างภาพสัตว์ป่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ทุกอย่างต้องมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างรวมกันทั้งโอกาส เวลาและก็โชคชะตาค่ะ ภารกิจในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตมาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้โอกาสบีแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ได้ติดตามภารกิจของพี่โน้ตค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
อสท on TV สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เทปหน้าบีจะพาไปตามติดภารกิจของนักเขียนหรือช่างภาพท่านใดนั้น อย่าลืมติดตามได้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะสำหรับวันนี้บีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย็นๆมาดูว่าจะมีโอกาสได้ ภาพหรือได้ฟุตเทจดีๆหรือเปล่าครับเราใช้เวลาอยู่ในบลายทั้งหมดเนี่ยเก้าชั่วโมงครึ่งครับช่วงกลางวันก็มีเหี้ยขนาดใหญ่เข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็ช่วงก่อนค่ำเนี่ย มีหมูป่าหมูโทนเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ
ตอนนั้นจริงๆแล้ว มันเป็นช่วงที่แดดออกแล้วก็ร้อนร้อนมากเสือเนี่ยเดินจากหัวโป่งมาเลยครับออกจากด้านซ้ายไปด้านขวาสุดแล้วก็หายไปซูมเข้าไปดูในพุ่มที่มันเข้าไปเสือเขากำลังเดินลงมาจากในพุ่มค่อยๆผ่านกิ่งไม้เบาๆมาเป็นภาพที่แบบสุดยอดมากครั้งแรกในชีวิตกับการถ่ายเสือโคร่งในป่าในธรรมชาติเป็นอะไรที่ บอกไม่ถูกครับไม่รู้จะชีวิตนี้จะได้เจออีกไหม